ปากช่องแลนด์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่โครงการเดลุปวังไซนะครับ เป็นโครงการที่ติดกับโครงการไมโอโซนเขาใหญ่ พามาชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่ดิน เอกสารสิทธิ์โฉนดเนื้อที่ 150 ตารางวา แปลงนี้ขายเหมานะครับ ขายเหมาอยู่ที่ 2 ล้านบาท สายพูลวิลล่าห้ามพลาดนะครับ เพราะว่ารอบข้างเนี่ยมีพูลวิลล่าที่ดำเนินการอยู่เนี่ยประมาณสัก3หลังนะครับ ด้านข้างเขาเนี่ยติดเลขน้ำนะครับ ติดเลขน้ำเลย เราสามารถที่จะพัฒนาปรับปรุงได้นะครับ ด้านหน้าโครงการของที่ดินแปลงนี้ก็ติดกับโครงการไมโอโซนเขาใหญ่เลยนะครับ สนใจไงติดต่อเข้ามา 0657879545 ปากช่องแลนด์ สวัสดีครับ